เบลล่าราณีถวายทองคำ หุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุม ส่องน้ำหนักทองคำ สวัสดีครับสมพร Channel ครับก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของดาราสาวชื่อดัง เบลล่าราณีมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับคุณเบลล่าราณีนะฮะได้ไปทำบุญใหญ่ร่วมบูรณะปิดทองนะฮะ ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ทองนะฮะที่นะครับถวายนะครับที่นำไปนะครับ ทำไปหุ้มนะครับยอดนะครับพระธาตุเชิงชุมนะครับ มีน้ำหนักทั้งหมดนะฮะ100นะครับ 3.35 บาทนะฮะ หรือประมาณ 1.5 กิโลกรัมนะฮะ เดี๋ยวเราวิเคราะห์ถึงตัวเลขของทองนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าลุ้นนะฮะ103นะฮะแล้วก็จุด35ก็น่าลุ้นเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม 1.5 กิโลกรัมนะครับที่ประมาณนะครับ โดยนะครับผู้จัดการส่วนตัวนะครับของดาราสาวท่านนี้นะครับได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมนะครับผม เผยว่านะครับจากปีที่แล้วนะครับน้องนะครับได้มีโอกาสรำถวายพระธาตุเชิงชุมนะครับ พลอยและน้องนะครับจึงมีโอกาสนะครับมาทราบข่าวบุญการบูรณะนะครับปิดทองนะครับพระธาตุ เรานะครับจึงได้บอกบุญนะครับรวบรวมปัจจัยส่วนตัวและจากกัลยาณมิตรนะครับทั้งสิ้นนะครับที่หนูบอกไปเบื้องต้นนะครับที่เป็นนะครับทองนะครับที่มา ที่จังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็มีนะครับ ปัจจัยที่จะเตรียมไว้นะครับส่งมอบให้แก่ทางวัดเพื่อดำเนินการนะฮะจัดสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจึงขออนุโมทนานะครับบุญแก่ทุกท่านมาที่นี้ด้วยนะครับงานนี้แฟนคลับแห่คอมเมนต์ร่วมอนุโมทนากันเป็นแถวๆเลยนะครับ นี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวของนะครับของคุณเบลล่านะฮะ หนูก็เลยนะครับนำเรื่องราวนี้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย นะฮะเผื่อจะมีโชคมีลาภไปกับเธอนะฮะ เอาละครับเรื่องราวนี้นะฮะก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วัดนะครับที่ไปนะครับ ทำพิธีในครั้งนี้นะครับก็ถือว่า สวยเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่นะครับ มีนะครับ วัดโบสถ์ที่ใหญ่นะครับและนะครับ หุ้มนะครับพระธาตุเชิงชุมที่น่าชมนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเลยนะครับ ท่านผู้ชม ครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสวัสดี